ก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้อยากทานมานานนะฮะมามากี่ทีปิดทุกทีนะครับนะฮะร้านอนงค์ก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะ บรรยากาศร้านนี้เป็นร้านประจำผมนะฮะ ร้านนี้ร้านอร่อยร้านนี้อร่อยมากๆเลยนะครับเนี่ยเออ เทสนะฮะ มาแล้วนะครับน่าทานมากเลยโอ้โห โทษนะครับเดี๋ยวขอผักด้วยนะครับ อ่า เอาอาวุธก่อนนะเวลาทานแล้วนะฮะเนี่ย มีผักมาแล้วนะครับขอบคุณครับ ผักน่าทานมากเดี๋ยวใส่ผักหน่อยนะฮะนี่แล้วคลุกให้เข้ากันดีกว่า
ชุดเป็น
นะฮะ
ไรเดอร์
ไปแล้วนะฮะน่าทานมากนะฮะ
คนก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายสมชัยพร้อมของกลางนะครับเป็นสร้อยทองคำหนัก ยี่สิบ บาทนะมีพระเลี่ยมทองหนึ่งองค์
อุ้ย
จับได้ที่อำเภอสันทรายเชียงใหม่นะครับต่อมาเจ้าหน้าที่ขยายผลครับพบว่าทางคุณอารยานะครับภรรยาของนายสมชัย
อืมอร่อย รสชาติที่คุ้นเคย
มีส่วนร่วมกระทำความผิดด้วยนะครับก็เลยไปจับตัวภรรยาได้อีก
รสชาติที่คุ้นเคยมากฮะ
ที่จังหวัดตากนะครับในพื้นที่ตัวเมือง มีรายงานว่าวันที่เกิดเหตุภรรยาของนายสมชัยครับไปเปิดห้องที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่แม่สอดและรอสามีกลับมา
รสชาติถูกปากครับ
ขณะเดียวกันมีแจ้งเพิ่มเติม